ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนากาโมละเพทนังอัธิกาเยกายายะยะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายมะราชาโนท้าเวสสุวรณโนมรนังสุขังอระหังสุขโตนะโมพุทธายะ

ระสามเยปิเวสุซนราสภาตานหังกราทยโยโพตานอันเเวสตินายกาสเปปเตนติตาไมหังมาทะเกเตโมเนสราสิเสปเตนติตโตไมหังโกโตธรรมโม

อนันโยเป็นติภาคาเมมโมคานาโนยเจวามะเกนาเิเนสาวเนมไอหาคาโสอานนาตราโกรกาสะโอจะมหานามโอภาโสวามาโสตะเก เกศานเตเปนเถพาคาสเมงสุริโยววะปภังการเนสนอรเสริสามปานอรโสภิตวโมนิโกตาวโกมารคาสโปเทโรมาเฮเสเชนตวาตโกโสไมหังวัฒเน นิจังปะเตทาสิกุนากรโปลโนอังุริมาโรจะอุปาเลนทเสวาเรเทระปัจิเมชาตานารเตติรกรรมมาเสสาเสติมหาเท Wi cita cinta sawwak Kayetestima ma citawan to sinour rasa jalan Taira de jena angka mang Yesusan ditaraatanang ku as tak Sota kang acaka bacato asiwa me angkulima naga naka naboarapare tanja ata natiya sota kang acase chantana

se sauang yatu atacina tecaswas to mesa kiie jestha samụta pancare cinana pancara maca iwiharata maita satha ปานตโสโคโตสุราโคชินาโนภาเวนเชตุปาทถวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังภาโนภาเวนเชตันตารายอสัตถามานุภาวะปาริโตจาราเมชนปัญชเร มันไม่ยังเมตตาพระนังกระโรมาเซท่านสุกิตาวีคอยก้าวเจ้า ผู้ให้เปลี่ยนเปลี่ยนซึ่งการไรกันอานิสงมีจงเป็นผู้ให้มีทุวตัวที่อาทาณังปริหารมีจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิดตาเพสัตาสุขิตาหุนตัว อานิคมตัวขอสรรพหมายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีโทษตะเถกัสสะทาทุกขิอัตตานังปะริหานันตุขอสรรพหมายทั้งวงจงรักษาตนอยู่เป็สุขเถอ ปันทุกรรมภาฏิสารนาศาสตรงทำลาย้งพวกมีการเป็นของของตนมีการเป็นดว้วยวนมีการเป็นแทนเกิดมีการเป็นผู้จิตตังมีการเป็นนิพพังธาศาย you <laughs>